ยังอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นเนาะค่ะ
ค่ะ
ขอนแก่นค่ะก็สั่งเข้มทุกอำเภอค่ะ รับมือพายุฤดูร้อนพาดผ่านพื้นที่ตลอดทั้งสัปดาห์นี้ค่ะ พร้อมทั้งเร่งปลูกต้นคูณล้านต้นนะคะ เพื่อที่จะเป็นแนวกันลมและก็ป้องกัน PM 2.5 ค่ะ เมื่อเวลา 10 นาฬิกาของเมื่อวานนี้นะคะ นายไกรสรกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นค่ะ ก็ได้บอกว่าจังหวัดได้กำชับทุกอำเภอ ในการที่สิเตรียมชุดเคลื่อนที่เร็วให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ที่อาจสิได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนที่ พาดผ่านพื้นที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ ในระยะนี้นะคะก็เตรียมต้นคูณล้านต้นค่ะพี่แดน
ค่ะ
ไว้ปลูกเป็นแนวกันลมและก็ป้องกันฝุ่นละออง PM 2.5 เนี่ยค่ะ โดยที่กำหนดแนวการปลูกในฤดูฝนปีนี้ทันทีค่ะ
จากที่กรมอุตุนิยมวิทยานะคะ คาดการณ์สภาพอากาศในช่วงวันที่ 16 17 นี้เนาะสิมีคลื่นกระแสลมจาก ทางตะวันตก ผ่านภาคเหนือแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนค่ะ โดยพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงรวมไปถึงอาจสิมีลูกเห็บ ตกพร้อมนะคะ อาจสิเกิดฟ้าผ่านำว่าซั่นอุณหภูมิสิลดลงมีลมแรงขึ้นเนาะค่ะ อุณหภูมินี่สังเกตมื้อเช้านี้น้องกิ๊ก
ค่ะ
ลดลงอีหลีนะคะ 3-5 องศาเซลเซียสเป็นเย็นๆจักหน่อยเนาะ
ค่ะ
ขณะนี้ทางจังหวัดก็ได้กำชับให้ทุกหน่วยงานค่ะเฝ้าติดตามอย่างใกล้ชิดเนาะ โดยเฉพาะในอำเภอรอบนอก อำเภอพลอำเภอโคกโพชัยเนี่ยเพิ่นเคยเจอสภาวะแบบนี้เนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นก็ได้บอกอีกว่าที่ผ่านมาเนี่ยพื้นที่ป่าไม้เขาเนี่ยลดลงก็มาก่อนหลายค่ะป่าแนวกันลมเนี่ยก็ลดลงค่ะเฮ็ดให้วาตภัยที่เกิดในช่วงฤดูแล้งเนี่ยมีความรุนแรงหลายขึ้นค่ะโดยเฉพาะผลกระทบที่ได้เกิดกับบ้านเรือนพี่น้องประชาชนนี่ล่ะ
ค่ะ
ดังนั้นค่ะขณะนี้ก็เราก็ได้สั่งการให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนี่ล่ะเตรียมการรับมือพายุฝนอย่างใกล้ชิด เช่นเดียวกับพี่น้องประชาชนทุกคนค่ะก็ต้องซอยกันร่วมกันดูแลสภาพแวดล้อมโดยรอบบ่ว่าสิเป็นกิ่งไม้ต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ใกล้บ้านเรือนถนนหนทางที่อาจสิ ต้นไม้เนี่ยสิโค่นล้มเฮ็ดให้เป็นอันตรายกับผู้ที่สัญจรไปมาได้ค่ะก็ขอให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ดำเนินการโดยเร่งด่วนเนาะพร้อมทั้งให้ทุกอำเภอเนี่ยแหละจัดชุดเคลื่อนที่เร็วในการซอยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนอย่างทันท่วงทีน้ำค่ะ
ค่ะ
โดยก็เน้นย้ำว่า หากชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนเนี่ยก็ให้ฟ้าวซอยเหลือโดยทันทีค่ะ
ค่ะ เอา ว่ากันไปเนาะเรื่องลมเรื่องฝนเรื่องอากาศ
ค่ะ
อ่า